ไอเสมครับ ผมอยากซื้อรถคันแรก แนะนำผมแน่ซื้อจังไดดี เอาคันไหนดี
แนะนำสำหรับรถคันแรก
ครับผม
นะใครจะซื้อรถคันแรกนะไอ้เสมบอกงี้ก่อนอย่าเพิ่งดูรุ่นครับ ให้ดูกำลังตัวเองเพราะอะไรครับเพราะรถคันแรกมันคือการวางแผนนะของชีวิตนะเพราะชีวิตของเรามันคือการเดินทางไกล งงไหม ไอ้เสมครับคอยถามเรื่องรถมันเกี่ยวกับชีวิตการเดินทางไกล
ยังไงพี่ ผม ไม่ได้ไปไหนเลยจากบ้านมาที่ทำงานแค่10 กิโลเองพี่
นะเพราะชีวิตซื้อรถคันแรกมันคือการเดินทางไกลอย่าซื้อเกินกำลังตัวเอง
ก็ยังบอกว่าไม่ได้ไปไกล
อย่าซื้อเกินกำลังตัวเองหมายถึงว่าเอาที่มึงผ่อนไหว
อ๋อ
ให้มีเหลือมีกินมีเก็บมีใช้ไม่ใช่ว่าเงินเดือน 8-9 พันมึงเอารถผ่อน 12,000มึงก็จะติดเครดิตตั้งแต่อายุ20เพราะชีวิตของเรามันคือการเดินทางไกลถึง60ถึง
ครับ โอ
70นะไม่ใช่ชีวิตของมึง20มันจะใช้ถึง21ก็ตายอันนั้นไม่ใช่ครับพี่น้องเอาที่เราผ่อนไหวรถคันแรกไอ้เสมแนะนำเอาที่เราผ่อนไหวผ่อนสบายใจไม่ลำบากใครซื้อคนเดียวได้นี่แนะนำคันนี้นะมิซูบิชินะ
้ มิลาน
มิลาน <laughs> บัวหลง
Special Edition
มิลาน Special Edition ปี
ปี
21 22นะสีพิเศษด้วยนะสีเหลืองมุก นะเกียร์ออโต้ไมล์ 30,000 โล นะ
หลังคาดำครับ
หลังคาดำตัวท็อป
หูดำ
<laughs> มึงนี่รู้ดีจริงๆเลย <laughs> ลูกค้านี่
มีสปอยเลอร์หลังด้วยพี่
<laughs> นะรถคันแรกไอ้เสมแนะนำเลยให้ดูที่ค่างวดให้ดูกำลังตนวางแผนการใช้ชีวิตดีๆเพราะชีวิตของเรามันคือการเดินทางไกลอย่าทำให้เราติดเครดิตตั้งแต่อายุ20ครับถ้าเราติดเครดิตตั้งแต่อายุ20เลยหนึ่ง เมื่อเรามีลูก อายุ30ลูกเราอยากได้มอไซค์แล้วก็กู้ไม่ได้เราสงสารลูกไหม
สงสารครับ
ลูกเราไม่มีรถไปโรงเรียนนะเมื่อเรามีครอบครัวที่เราพร้อมเราจะไปทำอะไรเราก็ไม่สามารถกู้บ้านได้ มันก็จะขาดโอกาสในการกู้เพราะว่าเราทำเสียเครดิตตั้งแต่อายุน้อยๆเรายังไม่มีความรู้ทางด้านการเงินเรายังไม่มีความรู้เรื่องการ วางแผนในการใช้ชีวิต พอเราตัดสินใจพลาดมันก็จะส่งผลกระทบในระยะยาวของเรานะเพราะฉะนั้นนะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ <laughs> ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ไต่ตองให้ดี นะจะเอารถอะไรไต่ตองให้ดี นะ คันแรกเลยไม่ต้องไปโก้ไม่ต้องไปหรูไม่ต้องไปหลาหรอกไม่ต้องไปโอ้ยออกมาตามกระแสโชว์เพื่อนโอ้ยเบิ้ลตัดสับระเบิดแต่งเต็มนะกู้เงินบังดอก120มาแต่งรถนะ เรียบร้อยมองเห็นอนาคตเลย <laughs> กูมองเห็นอนาคตมึงเลย นะ นี่นะวัยรุ่นสมัยใหม่ต้องวางแผนการเงินให้ดีครับ
อืม
นะเพราะโลกทุกวันนี้แข่งขันกันด้วยเงิน
แมนครับไอ้
นะถ้าไม่มีเงินก็เหมือนหมาตัวหนึ่งเลยทุกวันนี้
แมนครับแมนแมนถูกต้องเลยถูกต้อง
นะนี่เกียร์ออโต้หน้าจอไมล์30,000 โลนะกุญแจรีโมทนอกจากป๋าเสมจะขายรถแล้วท่านยังเป็นไลฟ์โค้ชอีกด้วย
อืม ป๋านี่แมงสุดยอดอีหลีว่ะป๋า
ควบหลายอาชีพเหลือเกินช่วงนี้
ผมนี่ FC ป๋าเลยครับ ผมนี่สมัครเป็นแฟนตัวยงป๋าได้ไหมครับ
ต้องสอนนะ
เออ
เพราะอะไรคนอื่นเขาจะเอ้ยเอาเลยไอ้หำเอาเลยไอ้เด็กน้อยเพิ่งจบโรงเรียนใหม่ๆไอ้เสียมนี่ด่าเลยจะมาซื้อรถกับป๋านี่ป๋าด่าก่อนเลย
เกิดมาว่านข้านมาเศร้า
ด่าเลยเพราะว่าอะไรครับไม่อยากให้ลูกให้หลานติดเครดิตตั้งแต่อายุน้อยๆ19 20นะมันก็เลยทำให้ป๋าจนอยู่ทุกวันเนี่ย
อ่า
เพราะว่าคนอื่นเขาขายเอาขายเอาขายเอาป๋าเล่นด่าอย่างเดียวเลย
เออ
<laughs> ด่าลูกค้า
ป๋าไม่ขายเลยเหรอ
ป๋าไม่ขายอย่างเดียว
เออ
พอมาปุ๊บป๋าไม่ขายเลย
เออ
มันก็เลยไม่รวยทีมันก็เลยเป็นหนี้แล้วเป็นหนี้อีกนะ พี่น้องการค้าขายแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันจะส่งผลกระทบกับ การใช้ชีวิตในตัวเองด้วย
แต่ป๋าไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินใช่ไหมครับ
เดือดร้อนแต่เราเห็นลูกค้า
อ่า
สำคัญกว่าเรา
สำคัญกว่าโอ้โห
นี่แหละคือบุญวาสนาของเรา
เออ
บุญกุศลของเราไปเรื่องบุญอีกแล้ว
เออ ป๋านี่มันสุดยอดจริงๆเลยป๋า
เกียร์ออโต้ นะแผ่นเพจเดิมฝาโปร่งไม่เคยถอดเลยเบรก ABS นี่ไงคนก็เลยไม่ค่อยซื้อกูเท่าไหร่
อ่า
เพราะกูสอนลูกสอนหลานเขาไปเยอะโอ้ยอย่ามาสอนได้ไหมขนาดแม่กูยังไม่ฟังเลยพ่อกูยังไม่ฟังเลยวางสายทื่อๆไม่ซื้อแล้ว
กูจะซื้อยังมาด่ากูอีก
กูจะซื้อรถยังมาสอนอะไรกูอีกมันลูกค้าด่า โอ้ อ้าวนะมิลานนะเกียร์ออโต้ไมล์30,000 โลตัวท็อปรุ่นพิเศษออกรถ0 บาทผ่อน 2,500 5 เดือนแรกหลังจากนั้นผ่อนลาเต็มที่ 4,500 บาทนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0 บาทส่งฟรีทั่วไทยไอเสมรถซิ่งจัดให้ ซื้อรถคันแรกรุ่นอะไรดีรู้หรือยัง
รู้แล้วครับพี่
โอเค
ผมจะซื้อ All New 1.9
นั่น <laughs> เงินเดือนเท่าไหร่เอ้าฝากด้วย
เงินเดือน 8,000
วัยรุ่นจ๋า